เริ่มกันที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ ถึงแล้วกำลังเลี้ยวรถไปจอด ถึงแล้วนะคะกำลังจะเดินเข้าไปในวัดผาซ่อนแก้วนะคะ สวยมากเห็นด้วยตาแล้วแบบสวยงดงามจริงๆ อันนี้จะเป็นพระพุทธเจ้า5พระองค์นะคะ ก็คือเป็นพระพุทธรูปสีขาวซ้อนกัน5องค์ ที่มีความใหญ่โตมากๆแบบมากๆนะคะ แล้วก็ วิวที่เนี่ยจะแบบเห็นเต็มไปด้วยภูเขาล้อมรอบ ไม่ว่าจะเป็นมีทั้งเมฆหมอกปกคลุม แต่ถ้ามาช่วงหน้าหนาวอาจจะเห็นเมฆหรือหมอกนะคะ ชัดๆ สวยมากงดงามมากๆนะคะ กระเบื้องหลากสีสันสวยมากงดงามมากๆค่ะ เขียนชื่อในกระดิ่งซะหน่อยนะคะ อันนี้ขึ้นมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งตรงข้าม ก็จะเห็นพระพุทธรูป5พระองค์ แล้วก็วิวอีกพาโนรามามากๆ มาต่อด้วยคาเฟ่นะคะ ขับมาจากวัดผาซ่อนแก้วนิดเดียวเอง ก็คือ The Piny Cafe นะคะ นี่กว้างมาก จะมีเป็นกาแฟเครื่องดื่มเบเกอรี่ก็มีนะคะ ข้าวก็มีเป็นอาหารนี่ตามสั่ง อันนี้จะเป็นขาหมู มีเบเกอรี่นะคะ น่ากินมากอ่ะ บราวนี่ เค้ก อันนี้จะเป็น recommend จากทางร้าน จะมีขายของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะ ของเขาค้อ แล้วก็ให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ภายในร้านจะตกแต่งด้วยไม้ ทำให้ดูอบอุ่น สดชื่นสบาย อันนี้จะเป็นมาตรการของทางร้านนะคะ ก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ วัดอุณหภูมิ ก่อนเข้ามาในร้าน อันนี้จะเป็นมุมที่เห็นเขาสูง ล้อมรอบเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู outdoor อันนี้จะเป็นมุมอีกมุมก็น่ารักมาก ถ่ายรูปเพลินๆ นี่ข้างนอกนะคะ สวยมาก ทุกคนต้องมาเห็นด้วยตาจริงๆ เห็นในรูปก็ว่าสวยแล้ว เห็นรูปจริงๆสวยกว่า นี่นะคะ ถ่ายรูปเยอะมากๆ ภูเขา เมฆ คือดี จะเห็นวัดผาซ่อนแก้วเนี่ยนะคะ ทางข้างหลังพอขับมานิดเดียว นี่นะคะ อันนี้ถ่ายจากข้างนอกไปข้างในบ้างนะคะ ให้ดูภายในร้าน lebonheur นะคะ มาอีกหนึ่งร้าน กว้างใหญ่มาก วิวภูเขาอีกเช่นเคยนะคะ ที่นี่จะมี2ชั้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูชั้นแรกนี่วิวพาโนรามาแบบจริงๆอ่ะทุกคน ต้นไม้แบบเขาสวยมาก อันนี้จะเป็นข้างนอกนะคะ อันนี้คือไม่มีกระจกกั้นนะคะทุกคน เบเกอรี่ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์ฝรั่งเศสนะคะ ตามชื่อร้านเลย จะมีครัวซอง เบเกอรี่ก็จะเป็นสไตล์ฝรั่งเศส แต่ว่า
A B C D E F G. You see her. A B C D E F G.
เครื่องดื่มของเราก็มาแล้วนะคะ เป็นชานมกับลิ้นจี่โซดาสดชื่นมาก
A B C D E F G. You see her. A B C D B.
วิวสวยทุกคน เห็นไปไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะเนี่ย เราจะพาไปดูชั้น2กันนะคะทุกคนว่ามีอะไรบ้างบรรยากาศเป็นยังไง แต่ตอนที่เราไปคือชั้น2ยังไม่เปิด เปิดแต่ชั้นล่างนะคะ
My hometown girl. I got
ถึงชั้น2แล้วนะคะ ก็จะมีโต๊ะอาหารให้นั่งเหมือนข้างล่าง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดบริการนะคะ อันนี้จะเป็นป้ายร้านใหญ่มาก คือวิวสวยมากข้างบนแบบพาโนรามาแบบสุดๆสวยมากนะคะ นี่
Don't wanna boast, but I got a girl. Wait till you see her. A, B, C, D, B.